ก็สวัสดีครับนะวันนี้มาแกะกล่องสินค้า ที่สั่งนะครับ เป็นอะไรนั้นเรามาดูกันครับนี่ กล่องเบลเลอร์บาร่าเลยครับทุกท่าน สีแดงเลยทีเดียวนะครับ ยี่ห้อ Andeli นะครับผู้นำเครื่องเชื่อมเทคโนโลยีนะครับ นี่ฮะ กรีดให้ดูสดๆเลยทีเดียวนะครับ โอ้สั่งมาหลายวันแล้วครับนี่เพิ่งจะแกะ ก็เป็นการแกะเพื่อ บันทึกเป็นหลักฐานด้วยนะครับ ว่า สินค้าในกล่องนี้มีอะไรบุบสลายเสียหายไหมครับแล้วก็ให้อะไรมามั่งนะครับ อันนี้สายนะครับเนี่ย สายเครื่องเชื่อมที่เป็นสายมิกนะครับ อ๋ออันนี้ถอดได้นะครับ อ่าหนึ่งอันแล้วนะครับอันนี้ สายกราวครับ อันนี้เป็นสายกราว นะครับสายกราว โอ้ดูค่อนข้างจะยาวอยู่นะครับ ก็ ตัวเครื่อง อยู่ข้างในแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นลวดเชื่อม mig นะครับตัวนี้ ลวดฟักคอนั่นนะครับ เออนะครับลวดฟักคอขนาดหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้ขนาด หนึ่งมิลหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ โอ้นี่หน้ากากเขาโอ้อย่างดีเลยครับทุกท่าน โอ้ หน้ากากเชื่อมครับว้าเขาท่าดีครับทุกท่านดูดิ โอ้โหนี่มาตรฐานเลยนะเนี่ยที่เขาแถมมาให้นี่ โอ้เขาท่าเขาท่า หน้ากากปกติผมใช้แว่นนะครับ ใช้เป็นแบบแว่นตา ทีนี้ก็จะได้ ลองใช้เป็นแบบหน้ากากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โอ้หัวมันนะครับแล้วก็ เครื่องเคาะนะครับเครื่องตะไบ เศษเชื่อมต่างๆเราแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็เคาะได้ด้วยนะครับ แล้วก็โอ้สายสะพายด้วยนะครับ แล้วก็หัวมันนะครับ ของอ่าเครื่อง mig นะครับ ของระบบ mig นะครับ เครื่องนี้เห็นบอกว่าเป็นสามระบบนะครับ mma ก็คือเชื่อมทูบแล้วก็เครื่อง mig แล้วก็ ติ๊กนะครับแต่ว่าติ๊กนี่เขา บอกว่าต้องซื้อสายต่างหาก แล้วก็โอ้ เครื่องนี่ขนาดไม่ใหญ่นะครับเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็ ลวดเชื่อม สามอันนะครับ โอ้ไม่ใช่สิครับลวดเชื่อมห้าอันนะครับนี่ครับ ลวดเชื่อมห้าอันนะครับ อืม เรามาดูขนาดเครื่องนะครับเนี่ยนิดเดียวครับโอ้กระทัดรัดครับเล็กกระทัดรัดนะครับ อืม รุ่นนี้รุ่น mig สองห้าศูนย์นะครับนี่ที่หน้าเครื่องเขา เห็นบอกว่าเป็นรุ่นอัปเกรด เวอร์ชันสามแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นบอกเห็นเวอร์ชันแรกนี่จะมีปุ่มปรับปุ่มเดียวนะครับแต่อันนี้เป็นสองปุ่มแล้วนะครับ อืม หัวนี่ถอดได้นะครับ หัวเชื่อม mig นี่ถอดได้ครับสายมันถอดได้ อืม ก็ปุ่มที่เห็นก็คือปรับโวลต์ปรับแอมป์นั่นนะครับ ขนาดกระทัดรัดครับโอ้น้ำหนักเบามากครับไม่ไม่หนักนะครับ เขียนว่า New Inverter นะครับ Andeli New Inverter เปิดดูข้างๆที่ใส่ลวดนะครับ ที่ใส่ลวดเชื่อม mig ดูนะครับ อ๋อนี่แค่นี้ครับเนี่ย ขนาดกระทัดรัดนะครับ อืมเล็กครับ เราจะมาลองเปิดดูกันนะครับว่า หน้าจอ display นี่มันแสดงผลอะไรนะครับ